สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่อ่ะพอดีมีของเล่นใหม่มา อันนี้ก็คือตัวต่อสายไฟแบบปลดได้ นะครับเร็ว ผมตั้งใจว่าจะเอาไว้นอกตัวลำเนาะในกรณีที่ปั๊มของเรามันมีปัญหาที่หน้างาน เราสามารถที่จะ ปอกสายไฟแล้วก็ใส่ยัดได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่กันน้ำนะ ถ้าเราจะติดเราก็ควรหาที่ที่มันอยู่สูงจากพื้นหน่อยนะครับ หรือว่าไม่โดนน้ำนะครับ วิธีการต่อก็ไม่ยากครับ ก็ยกตัวนี้ขึ้นมา สองด้านนะครับ อันนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมความเร็วปั๊มน้ำตัวนี้นะฮะที่เราอะเร่งน้ำหรือว่าเบาน้ำเนี่ยก็ไอ้ตัวนี้เป็นตัวสั่งงาน มันก็จะมีไฟออกมานะครับไอ้ตัวนี้จะอยู่ในกระดองอยู่ในตัวลำโดรนโผล่ออกมาแค่สายไฟ2เส้น สีเหลืองไฟบวกเนาะสีดำไฟลบ ผมก็จะเอาไฟ สีเหลืองเนี่ยไว้ที่สีส้มนะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีขอบอยู่นะครับเราก็ปอกสายไฟ ให้มันมาถึงตรงนี้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ปอกตรงนี้ตรงที่เล็บผมอยู่เนี่ย นี่ผมสาธิตให้ดูเฉยๆ ก็ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลงมา นี่ก็เหมือนกัน ยัดเข้าไป แล้วกดลงมา นี่ เห็นไหมฮะ นี่ถ้าอยากให้มันกันน้ำก็เอาเทปพันสายไฟมาพันทับอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อของตัว ปั๊มน้ำ เราก็ปอกสายไฟมาให้มันได้ความยาวประมาณนี้หลังจากนั้นก็ยัดเข้าไป จนสุดแล้วก็กดลงมา นี่ก็เหมือนกันสีดำก็ยัดเข้าไป กดลง ลองดึงไม่หลุดนะฮะ นี่ถ้าอยากให้มันกันน้ำเทปพันสายไฟพันนี้เอาไปมัดไว้กับขาตัว drone นะครับ เวลาเรามีปัญหาเราก็งัดนี้ออกเลยเปลี่ยนที่หน้างาน นะฮะไม่ต้องเสียเวลาทำ connector นะเพราะ connector ยังไงก็กันน้ำไม่ได้อยู่ดีมันไม่ใช่ connector กันน้ำ นะครับ ก็อย่างเงี้ยถูกดี สวัสดีครับ